วิดีโอนี้เราพาไปชมในบ้านหลังใหญ่นะผมจะขึ้นชั้นบนก่อนนะครับ ส่วนรอบบ้านดูอีกวิดีโอนะวิดีโอแรกๆครับผมขึ้นไปในบ้านนะครับ นี่เป็นผมมาขึ้นชั้น2ก่อนครับชั้นล่างก็เป็นทางเข้านะครับ ครับชั้นล่างก็ ที่จอดรถนะครับผมขึ้นชั้น2ก่อนนะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นซุ้มเรานั่งเล่นได้ครับ คือบ้านกันนะครับ มาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโซนระเบียงหน้าบ้านนะครับระเบียงบ้านครับ มีโต๊ะครับนั่งนะครับ ไม่เป็น ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ที่นั่งนะครับ เข้ามาดูในบ้านนะครับ ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ครับมีห้องพักครับห้องทำงานครับ อันนี้เป็นห้องพักครับพ่อไปดูห้องพักกัน ดูมุมได้มุมไม่ถ่ายให้เพราะว่ามีรูปของ ญาตินะครับ ที่เสียชีวิตแล้วครับ ไม่ได้เสียชีวิตที่นี่นะที่บ้านหลังนี้ไม่เคยนะครับเป็นบ้านฝรั่งนะครับ ตู้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ครับ ห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ อันนี้เป็น ห้องทำงานนะครับดูห้องทำงานก่อนครับ แล้วก็จะไปดู ห้องนอนใหญ่กันครับ ในห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำด้วยที่ห้องนอนใหญ่ ดูทางเข้าครับ เป็นส่วนก็จะเป็นห้องแต่งตัวครับ อีกส่วนก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีประตูอีกด้านหนึ่งออกครับดูห้องน้ำข้างบนนะครับ ครับผม ออกประตูเดิมที่ผมเข้ามาห้องนอนนะเพราะว่าถ่ายด้านนั้นไม่หมดครับ เนี่ยห้องทำงานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวห้องนั่งเล่นพักผ่อนนะครับ ที่เป็นตู้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็เลย ประตูห้องน้ำอีกห้องนี้ห้องใหญ่ห้องนอนใหญ่ครับเข้า ทางห้องนอนได้ครับ ห้องนอนใหญ่ ปุ๊บเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ นั่งทำงานก็ได้มุมนี้ครับ ถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ผมเดินเข้ามาจากหน้าบ้านครับประตูหน้าบ้านนะครับห้องพระห้องทำงานนะครับ ห้องนอนใหญ่ครับ ห้องน้ำครับ ในห้องครัวครับ ห้องครัวมีสองครัวนะครัวล่างครัวหนึ่งครัวบนครัวหนึ่งครับ นี่ห้องพักผ่อนครับห้องพักผ่อน ครับนี่ก็จะเป็น ทางลงไปชั้นล่างด้วยครับนี่ทางลงไปชั้นล่าง โอเคแล้วไปชั้นล่างเลยครับ ลงบันไดมาชั้นล่าง เข้าจากประตูหน้าบ้านชั้นล่างก็ได้ครับ มีชั้นเก็บของนะครับ ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นห้องครัวครับ ลงมาก็จะเป็นห้องครัว ชั้นล่างนะ ทางขึ้นชั้นสองบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ หรือเปล่า เป็นห้องน้ำครับ ประตูออกไปด้านนอกได้ครับด้านนอกได้ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆครับห้องกว้าง มีโต๊ะใหญ่เลยครับจัดเรียงได้สบายๆครับห้องจะมีทั้งหมด2ห้องนอนนะครับ มีจอดรถด้วยครับ อันนี้ก็เป็นพาดูห้องน้ำห้องนะครับ นี่ย้อนเข้าไปน่าจะเป็นห้องครัวครับเมื่อเราเดินมาชั้น2เมื่อสักครู่เนี่ยครับ เป็นห้องน้ำห้อง ห้องน้ำมีทั้งหมด3แล้วนะ3ห้องละ เนี่ยไปดูห้องในห้องครับ มีตู้ผ้าแอร์ครับ เรียกถึงผ้าเช็ดตัวครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้องนอนที่2นะครับ นี่ประตูเข้าจากหน้าบ้านนะครับ อันนี้ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องดิ้งครับห้อง เรียกว่าพักผ่อนนะครับ เครื่องดื่มครับ นี่เคาน์เตอร์ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถครับ ครับ ผมย้อนเข้าไปครับ ดูข้างหน้าบ้านนะครับ ที่จอดรถนะครับ โอเคครับ ผมพาชมบ้านหลังใหญ่ครบละครับ มีทางเข้าเมื่อสักครู่เนี่ย อันนี้คือชั้นบนครับ อันนี้ทางเข้าชั้นล่างครับ โอเคครับผม